สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ต้องบอกโลกยุคสมัยนี้นะครับเราต้องอยู่ให้เป็นอยู่อย่างเข้าใจ มันก็โยงเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราสามารถเข้าใจนะความรู้การศึกษาที่ถูกต้องนะครับในยุคสมัยนี้ ถ้าเราเพียงแต่ท่องจำมานะครับหรือว่าจดจำคิดนึกตามแต่ว่าขาดนะการฝึกฝนเจริญสติภาวนาดูจิตดูใจตนเองไม่เข้าใจถึงว่าทำไมนะครับโลกเนี่ยมันถึงเสื่อมลงได้นะเมื่อผู้คนให้นะครับอำนาจของกิเลสตัณหาเนี่ยเหนือกว่าศีลธรรมมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเราถึงมองเห็นความเสื่อม เราจึงมองเห็นว่าในยุคสมัยนี้นะครับ คนที่สนใจเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของอำนาจเรื่องของตำแหน่งเนี่ยเหนือกว่าศีลธรรมนั่นเองนะซึ่งหลายคนจะสงสัย หลายคนเลยงงนะครับว่าเอ๊ะทำไมนะคนเราทำดีไม่ได้ดีทำชั่วได้ดีนะทำไมคนที่โกหกนะคนที่หลอกลวงคนที่ไร้สัจจะทำไมเขาถึงได้ดิบได้ดีนะมีตำแหน่งนะมีอำนาจมี สิ่งที่เรียกว่าเชิดหน้าชูตานะแต่คนดีคนที่มีศีลมีธรรมมีสัจจะนะครับกลับกลายเป็นว่า ไม่ได้ประโยชน์นะเท่าที่ควรนะหลายคนเลยสับสนทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับนอกจากนะในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะเรื่องของศีลธรรมนะครับที่ พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาในจิตใจมนุษย์แล้วเนี่ยเราต้องบอกว่าค่านิยมนะของสังคมมนุษย์ นะค่านิยมเนี่ยแหละครับนะที่ทำให้มนุษย์เนี่ยนะครับ ให้น้ำหนักนะกับเรื่องของตำแหน่งนะให้น้ำหนักในเรื่องของผลประโยชน์นะให้ เขาเรียกว่าน้ำหนักนะในด้านของเรื่องของ เขาเรียกว่าเปลือก นะครับตำแหน่งอำนาจหน้าที่ผลประโยชน์เนี่ยเหนือกว่าเนื้อแท้ภายในจิตใจคือเรื่องศีลธรรมนั่นเอง ซึ่งนี่คือเหตุผลว่ามันต่างจากยุคสมัยก่อนยุคสมัยก่อนๆมาเนี่ยเราถึงได้ยินนะครับว่า เวลาเราจะเลือกใครขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยเราต้องพินิจพิจารณาถึงเรื่องของคุณงามความดีในเรื่องของศีลธรรม ในเรื่องของสัจจะในเรื่องของความจริงใจนะพูดคำไหนคำนั้นนะมันถึงมีภาษิตโบราณพูดมากมายนะครับเสียชีพอย่าเสียสัตย์ นะครับ ถือเรื่องของศีลธรรมเป็นใหญ่นะแต่ยุคสมัยนี้ปรากฏว่าศีลธรรมมันอยู่หลังท้าย นะขอให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์นะอำนาจตำแหน่งถึงแม้จะบิด จะเบือนจะเบี้ยวบ้างนะจากเรื่องศีลธรรมไป นะจะตบัดสัตว์บ้างเนี่ยนะก็ช่างมัน นะไม่จำเป็นต้องรักษาสัจจะนะเหมือนโบราณกาลนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของความเสื่อมของค่านิยมในสังคมนะฮะนี้ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับมันก็เกิดขึ้นทั่วโลกแหละนะไม่ใช่เฉพาะในบ้านเรานะเกิดขึ้นทั่วโลกมันคนยุคสมัยนี้จึงดูเหมือนว่าเอาศีลธรรมไว้ข้างหลัง นะเอาเรื่องของผลประโยชน์อำนาจตำแหน่งขึ้นมาก่อน แล้วถึงเวลาก็จะบอกว่าคนที่ได้ผลประโยชน์อำนาจตำแหน่งเนี่ยนะเพราะว่าเขามีบุญมีกุศลอะไรสร้างมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากำลังดูภาพช็อตนะของการที่ได้อะไรมาชั่วครั้งชั่วคราวนะแล้วก็ไปเชื่อมโยงว่าโอ้คนนี้นะเป็นคนที่มีคุณงามความดีมีศีลธรรมแต่เวลาไปดูประกอบกับหน้างานนะความจริงที่เกิดปรากฏว่าบุคคลเนี้ย นะศีลธรรมนี่ไม่ค่อยปรากฏชัดเจนนะไปในทางเสื่อมศีลธรรมมากกว่า การรักษาสัจจะวาจาไม่ค่อยมีนะตบัดสัตย์นะการโกหกหลอกลวงมีมากกว่านะมากกว่าที่จะมีศีลมีสัตย์ความจริงเนี่ย ผู้คนก็เลยสับสนนะ <laughs> มันทำให้ผมเวลาสอนคนยุคสมัยนี้สอนยากขึ้นด้วยนะต้องท้าทายไปเรื่องของการภาวนาเลย นะใครอยากจะรู้ว่าบุญบาปเป็นยังไงดูที่จิตใจตัวเองเลยนะไม่ต้องไปนั่งเปรียบเทียบข้างนอกบางทีไปเปรียบเทียบข้างนอกแล้วคนมึน เอ๊ะทำไมเขาโกหกเอ๊ะทำไมเขาตบัดสัตย์เอ๊ะทำไมเขาไม่รักษาคำพูดเขากลับได้ดิบได้ดีกลับมีตำแหน่งมีอำนาจมีผลประโยชน์แต่คนที่มีศีลมีสัตย์กลับกลายเป็นดูแล้วตกต่ำถูกไหมฮะเพราะเป็นเรื่องของค่านิยมสังคมนั่นเองเพราะว่าค่านิยมสังคมเราให้นะเรื่องของผลประโยชน์นะให้เรื่องของตำแหน่งเนี่ยมันมีอำนาจนะน้ำหนักอะมากกว่าศีลธรรมนั่นเอง ต้องรอการเวลานะครับเพราะว่านะเมื่อนะความเสื่อมแบบนี้ของศีลธรรมมันลดลงไปเรื่อยๆมันก็ยังผลตามมาของความเดือดร้อนวุ่นวายในสังคมมากเรื่อยๆจนในที่สุดอะนะมันจะถึงจุดต่ำสุดมันก็จะพลิกกลับขึ้นมานะเป็นรอบใหม่ ที่คนอยากกลับมาให้น้ำหนักศีลธรรมมากกว่าเรื่องของตำแหน่งอำนาจผลประโยชน์นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ